มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพร เช่นเคยครับ ในเช้าวัน พฤหัสบดีนะครับ ที่ สิบแปดบ่ สิบเก้าเออสิบเก้า <laughs> นะครับกับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน เช้านี้บรรยากาศสดใสพี่น้องก็เลยมาชวนพี่น้องคุยเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวคุยไปนำเดี๋ยวยางไปนำนะครับนะ แป๊บหนึ่งครับ มามาครับพี่น้อง วันนี้บ่าวก้องพนมไพรมีเรื่องมาชวนคุยเรื่องของ การทำเกษตรในยุคปัจจุบันนะครับก็คือ อยากให้พี่น้อง อ่าที่เฮ็ดเกษตรเชิงเดียวนะครับ เกษตรยุคปัจจุบันมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน อ่าเป็นหยังจังบอกว่า เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนื่องจากว่า อ่าผลผลิตที่อยู่ในแปลงนะครับ ก็จะสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน นะครับออกตามรอบ ตามฤดูกาลนะครับ คันเฮาเฮ็ด เกษตรเชิง เดียวนะครับ ผลผลิตก็จะมีแนวเดียว เช่นอาทิเช่นเนาะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบ กับพี่น้อง ฝากกอไผ่ไปพุ่นครับ เพิ่นปลูกมันเพิ่นก็จะได้เก็บผลผลิตเฉพาะมัน แต่ว่าบ่าวก้องพนมไพรอยู่สวนวนเกษตรพินแคน ก็จะมีผลผลิต ที่หลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอกล้วย เอาซี่ไปเดี๋ยวบ่าวก้องสไลด์สู่ฟังนะพี่น้องเนาะ ขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยหูยิ้ว <laughs> นะครับประมาณนี้ บวกด้วย <laughs> บวกด้วยทุเรียนดงเป็ดกานะครับเช้าวันสดใสสายฝนโปรยปลาย พาพี่น้องมา นำเรียนมาชวนคุยเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ปัจจุบันนี้พี่น้องก็หูอยู่เนาะพี่น้องเนาะภาวะที่ เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ เศรษฐกิจฝืดเคืองนี่ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้ให้เข้ากับ ภาวะเศรษฐกิจนะครับ เฮ็ดผลผลิตหรือว่าเฮ็ดพืชเชิงเดียว กะ บ่าวก้องพิจารณาแล้วนะครับ อ่าเว้ากันแบบ ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ก็ก็บ่รู้กันนะครับ บางท่านบางอันนี้ก็จะคิด อีกในมุมมองหนึ่งแต่ว่า สำหรับบ่าวก้องพนมไพรแล้วมันเป็นการเฮ็ด เฮ็ด ลงทุน ลงแรงที่หนัก นะครับได้ผลผลิตที่น้อยอันนี้ก็คือจำความอาจารย์โจรมาดอกเว้านำการทำเกษตรที่แบบลงลงแรงไปเยอะลงทุนไปเยอะ แต่ผลผลิตได้น้อยมันนะครับมันเฮ็ด มันเป็นการเฮ็ดเมื่อยเฮาซื่อๆแหมครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบ การทำเกษตรแบบผสมผสาน นะครับ เกษตรแบบ ผสมผสาน อันนึงออกกับเก็บผลผลิตอันนึง อันนึง ออกไปก็เก็บผลผลิตอีกอันนึง เงินมันจะเข้าตลอดนะครับ มันจะมี กิจกรรมทางด้านการเกษตรให้เฮ็ดอยู่ตลอดเวลา นี่เช่น นี่ครับ มะละกอสุก บ่าวก้องเก็บไปบริโภคหรือว่าไปรับประทาน ก็สามารถที่จะคันเหลือครับ ทั้งแบ่ง แบ่งปันได้ แบ่งปันแบ่งขายได้นะครับ นี่ถือว่าการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ วนเกษตรนะครับ สวนวนเกษตรพินแคน บัดนี้งอขึ้นมาเรื่องของเกษตรอินทรีย์ เฮ็ดผสมผสานแล้ว ปุ๊บ เรางอมาเบิ่งเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกาย เรื่องของคนรอบข้าง เรื่องของคนในชุมชนนะครับ เป็นหยังจังอยากเชิญชวนมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรปลอดภัยละกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องที่ จิตใจบ่ทันเด็ดเดี่ยวคือกับบ่าวก้องพนมไพรก็ มาเฮ็ดเกษตรแบบ ปลอดภัยก็ได้นะครับ ลดการใช้ สารเคมีอันตราย นี่บ่าวก้องอยากเชิญชวนเลย สารเคมีอันตราย เช่นพวก สาร ที่เขาต่อต้านกันอยู่นั่นแหละครับ มันจะบ่เป็นหยังเดะครับ มันจะตกค้าง มันจะตกค้างอยู่กับ พื้นดินของเรา ตกค้างแล้วแล้วปุ๊บนะครับ ประสบการณ์หลาย ประสบการณ์กับ คนรอบข้างนะครับ คนรอบข้างคือ พี่น้องเกษตรกรคนรอบข้างเองนี่ ได้เข้ารับการรักษา ได้เข้ารับการรักษาโรงพยาบาล แบบ เกือบเอาชีวิตไม่รอดก็มี บางคนก็เสียชีวิตไปก็มี เรื่องของสารเคมีตกค้าง นะครับ มันก็เลยเป็น บทสะท้อน บทสะท้อน กลับขึ้นมาว่า สารเคมีอันตราย นะครับ ที่เรา ใส่ไปนะครับ กะ มันจะย้อนกลับขึ้นมาหาตัวเราเองนะครับ กับ คนรอบข้าง โดยเฉพาะสารเคมีอันตรายเนาะนะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้อง เกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ มาชูคิดว่า ถึงแม้ว่าเรามีเงินหลายก็สร้างนะครับ เรามีเงินหลายก็สร้าง แต่ว่าเราสุขภาพบ่แข็งแรง ท้ายที่สุดแล้วก็เอาเงินไปรักษาเจ้าของ นะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็เอาเงินไปรักษาเจ้าของ กะ สุขภาพต้องมาก่อนพี่น้อง สุขภาพ ถ้าสุขภาพแข็งแรงก็สามารถนำ เอาสุขภาพร่างกาย ไป ทำกิจกรรมหรือว่าไปประกอบอาชีพได้ ครับ แต่ว่าการเราเน้นเรื่องของ การใช้ สารเคมีอันตรายหรือการบริโภคอาหารที่ เจือจางมีสารพิษนะครับ เราก็ จะ อาจจะนะครับเกิดโรคภัยไข้เจ็บมามันก็จะบ่มีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับเช่นนี่ครับบ่าวก้องพนมไพรอยากเชิญชวนหรือว่าเชิญชวนพี่น้องที่ชุมชนหรือว่าพี่น้องที่เขามารับชมนี่แหละก็หันมาในแนวทางของเกษตรปลอดภัยเกษตรยั่งยืนนะครับผลผลิตถามว่าได้บ่ก็ได้ในระดับของแนวทางของอินทรีย์แหละครับแนวทางของปลอดภัยผลผลิตก็บ่ได้หลายก็สามารถตอบตอบตัวเองได้นะครับตอบคนรอบข้างได้ว่าการบริโภคผลผลิตจากสวนเกษตรพินแคนเนี่ยนะครับการมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเป็นผลผลิตที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สืบเนื่องมาจากนี่แหละสะท้อนเห็นปัญหาสภาพทางสังคมว่าพี่น้องปัจจุบันนี้เจ็บป่วยหลายนะครับก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะสิชวนพี่น้องมาเฮ็ดเรื่องของแนวทางเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืนได้นะครับเนาะมื้อนี้เช้านี้ก็เอาบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆนะบ้านสวนนะครับว่านักเกษตรพินแคนมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับแล้วก็ชวนคุยในเรื่องราวของการทำการเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเพื่อความยั่งยืนไว้นำกันนะครับเนาะกะถ้ามีประโยชน์เรื่องของสาระความรู้กะฝากเป็นกำลังให้กำลังใจให้บ่าวก้องพนมไพรนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อที่จะมีกำลังใจในการจัดทำคลิปมาแลกเปลี่ยนพี่น้องต่อไปนะครับอยู่ด้านหน้าก็เป็นกล้วยงวงช้างนะครับสรุปอยู่ที่กล้วยงวงช้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเวลาเขาออกมันเป็นยังไงนะครับเนาะสำหรับเสาร์นี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับการทำงานตลอดวันนะครับขอบคุณครับ